สวัสดีแฟนบอลทุกคนครับวันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสิบห้า นะครับก็เมื่อคืนมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลายคู่นะครับก็จะสรุปให้ก่อนก่อนที่เราจะ เข้าข่าวของอาร์เซนอลนะครับหลังจากในคืนวันที่ ห้า ต่อวันที่ หก เนี่ยอาร์เซนอลได้โชว์ฟอร์มหรูปราบพยศทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้นะครับปกติเราเจอกันนี้จะเป็นงานยากสำหรับอาร์เซนอลเสมอนะครับโดยเฉพาะเมื่อนึกถึงการต้องไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะได้ง่ายๆนะครับแล้วเราก็จะมีผลการแข่งขันของคู่อื่นๆมาให้ติดตามด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่อาร์เซนอลนะครับที่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สองประตูศูนย์ได้ประตูจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็บูกาโยซาก้านะครับยิงไปฉลับทางด้านเกฮีเข้าประตูไปเป็นอาร์เซนอลชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับโลกเราก็เป็นสีชมพูได้ ถึงช่วงประมาณสักสามทุ่มนะครับเพราะช่วงหกโมงเย็นเองก็มีข่าวที่จะค่อนข้างเข้าทางอาร์เซนอลเหมือนกันเป็นฟูลแลมนะครับที่สามารถหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลไว้ได้นะครับโดยสามารถยิงประตูออกนำไปก่อนด้วยนะสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆสามารถที่จะตีเสมอได้แล้วก็เก็บหนึ่งแต้มออกมาจากคราเวนคอตเทจของฟูลแลมนะครับดาร์วินนูเนสก็ควงแขนกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงไปคนละหนึ่งประตูโดยคู่อื่นๆก็มีทางด้านทรัมสเปอร์ซึ่งนี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันโดนทางด้านเจมส์วอร์ดพราวนะครับยิงนำไปก่อนแต่ว่าก็รัวแซงไปได้สี่ประตูนะครับกลายเป็นเอาชนะไปได้สุดหรูสี่ประตูต่อหนึ่งมาดูคู่ต่อไปนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะทางด้านน้องใหม่ไฟแรงเวอร์นะครับอย่าง Nottingham Forest ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ Forest ก็ได้นักเตะใหม่อย่างเจสซี่ลินการ์ดลงเล่นด้วยแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้ทางด้าน Forest เนี่ยเก็บแต้มไปได้นะครับคู่ดึกเป็นทางด้านเชลซีสามารถที่จะเก็บสามแต้มได้จากคู่ต่อสู้ที่มีอดีตผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้เล่นเชลซีเป็นผู้จัดการทีมอยู่นะครับก็คือทางด้านเอเวอร์ตันนั่นเองคู่ที่เหลือนะครับอย่างลีดยูไนเต็ดก็สามารถที่จะเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็น้องใหม่อย่างบอร์นมัธทำเซอร์ไพรส์สามารถที่จะ ปราบแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับน่าเหลือเชื่อมากนะครับ กลับมาที่ความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สองประตูศูนย์ที่เซลเฮิร์สปาร์คของคริสตัลพาเลซโดยในเกมนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งที่ควรจะต้องพูดถึงตามมานะครับโดยในส่วนของความสามารถของนักเตะที่ได้นำเสนอไปก็อ้างอิงจากทางด้าน ninety Minutes นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ฟัง จากแหล่งอื่นนะครับที่ได้มีการออกมาให้ความเห็นก็พบว่ามันมีความขัดแย้งกันอยู่ในหลายตำแหน่งเหมือนกันอย่างอย่างเช่นกรณีของแรมสเดลนะครับรู้สึกว่า ninety Minutes จะให้มา หก คะแนน แต่ว่าทางโซเชียลมีเดียช่องอื่นให้คะแนนความสามารถที่แตกต่างออกไป พอมาดูใน detail แล้วเนี่ยก็จะพบว่าแรมเซลคืนนั้นก็เล่นได้ดีมากๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีลูกที่พลาดไปเตะอัดผู้เล่นของพาเลสแล้วเด้งกลับเข้ามาโด่งๆข้ามหัวของแรมเซลนะครับ โชคดีว่าทิศทางมันไปเข้าขาของผู้เล่นฝั่งอาร์เซนอลก็เลยไม่มีอันตรายจากจุดนั้นนะครับ ที่เหลือเขาก็ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมภายใต้สายตาของแกเซลเกตที่มานั่งชมเกมด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเบนจามินไวท์นะครับอ่ะอย่างในที่มินิทเนี่ยก็จะให้คะแนนไว้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าโซเชียลมีเดียบางช่องก็ก็มองไว้เล่นดีมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เอาวิดีโอการเล่นของเบนจามินไวท์นะครับที่เจอกับคริสตัลพาเลซมาให้ดูด้วยนะครับ ก็พวกเราก็จะได้ดูด้วยตาตัวเองระดับหนึ่ง ใครที่ไม่ได้ชมเกมเต็มๆ หรือว่าได้ชมเกมแต่ว่าอาจจะจำภาพทั้งหมดไม่ได้ วันนี้ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยนักเตะเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ได้เล่นมาก่อนอย่างทางด้านเบนไวท์ส่วนวิลเลียมซาลิบาก็เพิ่งจะลงเล่นนัดแรกในสีเสื้ออาร์เซนอลนะครับโดยเฉพาะการเป็นทีมเยือนซินเซนโก้วันนี้ส่วนตัวผมผมมองว่าเขาเล่นดีมากนะกาเบรียลเชซุสก็ค่อนข้างหวือหวาโดยมีโอริกาดเป็นกัปตันทีมในวันนี้ส่วนตัวโอริกาดก็เรียกว่าเป็นคนที่ฟอร์มน่าผิดหวังที่สุดในค่ำคืนนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แย่แต่ว่าอย่างเราเราคาดหวังคะแนนความสามารถระดับ เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรอย่างเงี้ยจากโอเดการ์ดใช่ไหมแต่ว่าหลายแหล่งเลยจะพูดค่อนข้างตรงกันว่าโอเดการ์ดโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เอามาดูตารางพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับว่าเท่าที่แข่งไปแล้วเนี่ยมันมีอันดับตารางคะแนนออกมายังไงกันบ้างนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันยังไม่ครบทุกทีมนะครับเพราะชื่อบางทีมก็จะหายไปเท่าที่มีในตารางเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ได้แข่งขันไปแล้วนะครับโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงนะครับมีสามแต้มนั่นแหละเท่ากับอีกหลายๆทีมแต่ว่าประตูได้ลบเสียเนี่ยก็จะเยอะกว่าเพื่อนเลยชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งก็มี goal difference หรือว่าประตูได้เสียเนี่ยสามลูกนะครับตามมาด้วย อาร์เซนอล นิวคาสเซิล บอร์นมัธพวกเนี้ยก็จะถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในอันดับเดียวกันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตารางนี้ไม่เอาอาร์เซนอลขึ้นมาที่สองนะครับทีมที่เหลืออย่างเชลซีกับลีดยูไนเต็ดก็จะมีผลต่างประตูได้เสียเป็นหนึ่งแต่ก็มีสามแต้มเหมือนกันนะครับก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอะครับเพราะว่าจะเพิ่งจะแข่งไปนัดเดียวเองลิเวอร์พูลกับฟูลแลมก็มีคนละหนึ่งแต้มนะครับประตูได้ลบเสียเป็นศูนย์เอาเรามาดูในส่วนของพวกเรากันเองบ้างนะครับเป็นตารางการทายผลคะแนนมี ท่านผู้ฟังสนใจทายผลของอาร์เซนอลเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับก็ห้าสิบคนเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ผมมองไว้ในตอนแรกนะครับแต่ว่าห้าสิบคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังดีนะครับผมว่ากำลังดีก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตลอดฤดูกาลนี้นะครับส่วนแฟนบอลท่านไหนที่อยากจะร่วมสนุกก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านได้ต่อให้คนอื่นๆไปแล้วสามแต้มสองแต้มบ้างนะครับตอนแรกผมคิดไว้ว่าจะมีการปรับนะครับว่าถ้าทายผลสกอร์ออกมาต่างจากที่ความเป็นจริงมากเช่นมันชนะ หนึ่งศูนย์ แต่เราทายไป สองศูนย์ อย่างเงี้ยเออเราจะก็ยังได้สองแต้มอยู่แต่ถ้าเขาชนะ หนึ่งศูนย์ แต่เราทายมา สี่ศูนย์ อย่างเงี้ยผลต่างมันเยอะเกินไปก็เกินหนึ่งลูกก็จะปรับแต้มให้เหลือหนึ่งแต้มแต่ว่ามันดูยากครับในกรณีที่อย่างเช่นชนะ สองศูนย์ แต่ผมทายมา สามหนึ่ง แปลว่าผมทายผลเนี่ยต่างจากความเป็นจริงเท่าไหร่มันดูยากนะครับก็เลยเอาละยังจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกติกาแล้วกันนะครับโดยตอนนี้แฟนบอลที่ได้คะแนนสามแต้มไปเนี่ยก็จะได้แก่ท่านเหล่านี้เนี่ยทุกท่านยังถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับในแมตช์ต่อไปเนี่ยท่านก็ต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆผมยังมีความตั้งใจที่จะสร้างกติกาให้มีโอกาสได้หนึ่งแต้มด้วยแต่ตอนนี้ยังยังหาข้อสรุปตรงนั้นไม่ได้แฟนบอลท่านใดมีความคิดเห็นดีๆก็นำมาเสนอนะครับถ้าเกิดเราได้ข้อสรุปก่อนแมตช์ต่อไปเราก็จะเริ่มใช้ในแมตช์ต่อไปนะครับตอนนี้คุณทิติพันธ์คุณธีรวุฒิคุณกัญชัยโอ้โหคุณธีรนาถคุณสุขสันต์คุณโอรสคุณเกรียงไกรคุณเก่งกุลเนอร์คุณปุ้มปุ้ยคุณแดนไทยคุณธีรยุทธคุณชัยวัฒน์คุณธรรมรัตน์คุณณัศกรคุณปุณคุณศักดาก็เป็น สิบหก สิบเจ็ด ท่านที่ได้คะแนนนำมาในอันดับที่หนึ่งนะครับเรียกว่าอันดับที่หนึ่งร่วมแล้วกันนะครับส่วนท่านอื่นๆก็เดี๋ยวมาดูในตารางที่มันครอบคลุมสำหรับรายชื่อทุกท่านที่ได้ทายเข้ามานะครับท่านที่ทายเข้ามาแล้วไม่มีชื่อในนี้ก็แจ้งมาด้วยนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยว ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าท่านทายมามันก็น่าจะเข้ามาในระบบแต่ว่าถ้าไม่ได้มีชื่อเหล่านี้แต่ท่านยังอยากจะมีส่วนร่วมทายผลร่วมสนุกกันไปก็ทายเข้ามาได้นะครับผมก็จะเพิ่มชื่อเข้าไปให้เพียงแต่ว่าก็แปลว่าในแมตช์แรกเนี่ยท่านได้ศูนย์คะแนนก็เท่านั้นเองนะครับเราจะทายให้ครบสามสิบแปดแมตช์เหมือนกับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแล้วเราค่อยมารวมว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งเราจะมีรางวัลให้นะครับในตอนนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่ที่แน่ๆเนี่ยมันน่าจะต้องมีเสื้อโปโลกะว่าจะเลือกเนื้อผ้าดีๆนะครับทำอย่างดีแล้วก็ใส่ไปไหนไม่ให้อายใครเลยนะครับจะเป็นความภาคภูมิใจส่วนท่านที่เหลือที่ไม่ได้รางวัลอยากได้อาจจะต้องมีการ จ่ายต้นทุนกันมานิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้ไม่แน่เราอาจจะใช้ตรงนี้เป็นการระดมทุนเพื่อที่จะทำให้เรามีรายได้ในการมาจัดสรรรางวัลให้ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวทำออกมาแล้วถ้าท่านใดชอบเราก็มาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ให้การตอบรับอย่างดีนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ยังไงฝากช่องทางข่าวสารอาร์เซนอลช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ